สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามปีนังคลองเตยอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นตะกร้อ 2-2 นะครับฝั่งหันหลังมาเป็นป๋าหยัดจุฬากับเจ้าหนุ่ยหัวระเบิดนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นเจ้าขวัญบอลไก่กับ เจ๊นวยนะครับ เป็นแรกข้ามระหว่างเจ๊นวยกับเจ้าหนุ่ยนะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับ จบจากคู่นี้แอดมินต้องไปทำงานนะครับ โอ้ ว่าแอดมินต้องไปทำงานนะครับจบจากคู่นี้นะครับขออนุญาตตัด ไลฟ์สดเลยนะครับถ้าจบคู่นี้นะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกที่เข้ามานะครับติดตามกันตอนนี้นะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆที่สนาม ปีนังคลองเตยนะครับถนนพระราม 3 ซอย 81 นะครับ อยู่ใต้ทางด่วนนะครับป๋าหยัดเปิดเอายกขึ้นไปเจ้าหนุ่ยมงไปโดนเกี่ยวหลังเท้าของเจ้าขวัญเจ้าขวัญยกเข้ามาโอ้โหยกไม่เข้า เอาละครับ แต้มยังเข้ากันอยู่ 1-1 นะครับเอาเสือไป เจ๊นวยเปิดเจ้าขวัญยก เอาเจ๊นวยมองมาเรียบร้อย เฟียวเฟียว เฟียว 1-1 นะครับเจ๊นวยเสือมาเอาป๋าหยัดเปิดหนึ่งป๋าหยัดยกเข้าไปเจ้าหนุ่ยปักเอานกหล่นนะครับเอาแล้วเจ๊นวยมองมาเรียบร้อย โอ้โห ฟาว เจ๊นวยฟาวนะครับ เปิดหนึ่ง เอายก เอามงยอด เอาว่าไงยังอยู่เจ้าหนุ่ยมงไปข้างหลังเจ้าขวัญเปิดยกเข้ามาเจ๊หน่วยมงมาเจ้าหนุ่ยเปิด ป๋าหยัดยกเข้าไป ปักเขาให้โดนแง่งเรียบร้อย ทักทายเพื่อนสมาชิกทั้ง7ท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามปีนังคลองเตยในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวและ แอดมินพงคุณรักตะกร้อนะครับ บรรยายเกมการแข่งขันที่ปีนังตอนนี้ สนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้างแล้วข้าวหอมมะลิบังสุรินนะครับเอาว่าไงเจ้าหนุ่ยมองไปโดนหัวเจ้าขวัญเจ้าขวัญยกเข้ามาเจ๊หน่วยมองมาโดนหลังเท้า ร้อย 1-2ฮะเสือมาป๋าหยัดเอาป๋าหยัดเปิด โอ้โหป๋าหยัดแตก2-2นะครับ เอาเปิดเอายก มองไปเรียบร้อย อาจารย์ผู้สมาชิกที่เขามาใหม่นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ปีนังคลองเตยนะครับ2-2นะครับ เอายกเข้าไปเจ้าหนุ่ยปักเข้าให้เรียบร้อย2-2นะครับ ป๋าหยัดเปิดเจ้าหนุ่ยว่าไงมองไปเรียบร้อย3-2ครับป๋าหยัดขึ้นนำแล้วนะครับตอนนี้ เอาทักทาย คุณเมืองนะครับ คุณเมืองฮลานะครับโอ้ไม่รู้แล้วครับอาจเป็น FC จาก ทางประเทศเพื่อนบ้านนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ในเพจนะครับ ดูไหนก็เราก็ดูได้นะครับถ้ามีเน็ตมีโทรศัพท์นะครับแล้วก็กดติดตามเพจไว้นะครับ เวลาไลฟ์สดเราจะได้ดูตะกร้อนะครับ2-3เอาเสือมาเจ้าหนุ่ยเปิด ป๋าหยัดยกเข้ามาเจ้าหนุ่ยปักเข้าให้เรียบร้อย อยู่ประชาชื่นชัดเจนขอบคุณมากครับคุณมดนะครับ คุณมดหรือคุณโมดก็ได้นะครับ เอาโมดประชาชื่นกันแล้วกันนะครับทักทายคุณโมดประชาชื่นนะครับ อยู่ประชาชื่นชัดเจนขอบคุณมากครับที่กดติดตามและรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ2-3เจ๊หน่วยเสิร์ฟมาเจ้าหนุ่ยเปิดหนึ่งป๋าหยัดยกเข้าไปเจ้าหนุ่ยมองไปโดนเข่าเจ๊หน่วยเรียบร้อยดี ทักทายทั้ง18ท่านนะครับ3-2เจ๊หน่วยเปิดหนึ่ง เจ้าขวัญยกเข้ามาเจ๊หน่วยมองมาเอาโดนเกี่ยวป๋าหยัด2-3นะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายก เอามองไปโดนเกี่ยว เอายก เจ๊หน่วยมองมาเรียบร้อย เงาเงาเอ้ยน้องฟิวนี่นะ
6 3 3
ฟิวบอกฟิวฟิว เอิ้นบอกฟิวให้แน่ เห็นไว้มงมาเปิด เอายกเจ้าหนุ่ยมงยกเรียบร้อย
เปลี่ยนทรง
อันนี้เป็นตะกร้อชิงเงินรางวัลนะครับ ตะกร้อชิงเงินรางวัลที่สนามเป็นสนามชิงเงินรางวัลนะครับจีบเหลี่ยมเตะกันหน้างานนะครับ
6 3 3
ไม่ใช่ตะกร้อถ้วยตะกร้อ
เปลี่ยนทรง
มาเบิ้งนี่พอแล้วพ่อขายของแป๊บนึง ทักทายคุณจงนะครับคุณจง ประจงนะครับ
3 3
ทำไมรุ่นประชาชนแข่งกับอาวุโสครับ อันนี้ตะกร้อ2-2ฝั่งจีบเหลี่ยมเตะกันนะครับ เอาหมวงไปโดนเกี่ยว เจ๊นวยว่าไงเอายกล้นมา ยกเข้าไปเจ้าหน่วยมองไป เรียบร้อย
เปลี่ยนทรง
เบิ้งนะพอจะไปขายน้ำข้าวเดียว เดี๋ยวพ่อจะไปเดี๋ยวจบผู้นี้พ่อไปเฮ็ดงานหรอก
เนี่ยคือเตะต่อคุณเนี่ย
ตีต่อกันคนใช่เพิ่ง
3 3เปลี่ยนทรง3 3ได้แต้ม พร้อม4 3ได้แต้ม พร้อม5 3 3 5 ดูถูกเขาเจ้าก็ต้องเจ็บนี่เนาะ
ยังส่ง
เพื่อนแล้ว
5-5 ได้แต้ม
ผมแม่นไปเตะไปเจอคนสูงๆโอ้ยแม่งแตกแม่งเลยผมก็ยานเตะเขาเนาะเป็น
นี่หาเงินใช้หนี้อยู่ตอนนี้
พ่อมึงบอกว่าภาคแทนทำไมไม่ได้ยินเสียงภาค
แต้มเท่าไหร่แล้ววะ
6-5
ตอนนี้แต้ม6-5นะครับ ฝั่งเจ๊นวยนำ ตอนนี้เปลี่ยนแดงนะครับ เอาไหม เจ๊นวยบอลไกลกับขวัญบอลไกลนะครับ เจ๊นวยเสิร์ฟไปลูกนี้ป๋าหยัดเปิดป๋าหยัดยกนุยตีประคองมาหาเจ๊นวยเจ๊นวย เรียบร้อยป๋าหยัดเกี่ยว เปลี่ยนส่งนะครับลูกนี้5-6นะครับเจ๊นวยเปิด ขวนยกเจ๊นวยตี 6-5นะครับ เจ๊นวยเสิร์ฟลูกนี้ หนุ่ยเปิดป๋าหยัดยก หนุ่ยตีโดนเจ๊นวยเกี่ยวไม่ได้นะครับ หนุ่ยเสิร์ฟมาเจ๊นวยเปิด ขวัญยก เจ๊นวยยอดเรียบร้อย
ถือเบื้องเขาเดียว ก็สิขาดตอนน้อยเดี๋ยวกันไปเรา
ต่อเตะต่อนี่ ตีมาต่อสอง
ทักทายทั้ง18ท่านนะครับ5-6นะครับตอนนี้ เราอยู่กันที่สนามปีนังคลองเตยนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชธนาคู่สร้างนะครับผู้จำหน่ายสีวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างย่านประชาที่ทุ่งคู่นะครับ เอาเจ้าขวัญยกเข้าไปเจ๊หน่วยมองไปเอาเจ้าหน่วยเปิดด้วยหลังเท้าเจ้าหน่วยมองมาเจ๊หน่วยเปิดหัวเจ้าขวัญยกเข้าไปเจ๊หน่วยมองเรียบร้อย6-5นะครับเจ้าหนุ่ยเปิดหนึ่งป๋าหยัดยกเข้ามาเจ้าหนุ่ยมงมาเรียบร้อย แต้มยังไม่หนีกันนะครับ6-5 5-6นะครับ5-6ครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกเจ๊หน่วยมงไปเรียบร้อย6-5นะครับ เปิดหนึ่ง เอายก เอามงมาเรียบร้อยดีนะครับโอ้โหถือว่ามงดีนะครับเจ้าหนุ่ยหัวระเบิดนะครับ ทักทายนะครับทั้ง20ท่านนะครับเราอยู่ที่ปีนังคลองเตยนะครับ เจ๊หน่วยเปิดหนึ่งเจ้าขวัญยกเข้าไปเจ๊หน่วยมงไปเรียบร้อย 6-5นะครับเอาเสือไปเอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาเจ้าหนุ่ยมงมาเรียบ ยังอยู่นะครับเอาเจ๊นวยมงไปเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห เอาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ7-5แล้วครับตอนนี้ เอามงมาโอ้
เอา
เอาเปิด เจ้าขวัญยกขึ้นมาเจ๊นวยมองมาเรียบร้อย เอามงมาเปิด เอายกเจ๊หน่วยมงไปโดนเกี่ยวป๋าหยัดป๋าหยัดยกเข้ามาเจ้าหนุ่ยมงมาโดนเกี่ยวเจ้าขวัญเจ้าขวัญยกเข้าไปเอายกโหลนป๋าหยัดเปิดหนึ่งยกเข้ามาเอายกโหลนเหมือนกันเอาเจ้าขวัญยกเข้าไปเจ๊หน่วยมงยอดเรียบร้อย โอ้โหเอาแล้วครับ8-7แล้วครับตอนนี้ เอามงเรียบร้อยดีเอาแล้วครับ9-7แล้วนะครับ เอามงมา
แต่ตั้งแต่ก็ต้องวางไงเลยบ้าสวนอยู่กินเลยก็ต้องวางไง
แต่ถึงจะออกตัวให้ไม่เอา
ทีมงานบอลไก่นำอยู่นะครับ9-7นะครับ
มาดิข้ามหมดใจกันเนี่ย
เสิร์ฟไปเจ้าหนุ่ยเปิด ป๋าหยัดยกเข้ามา เอามงเอาโดนเกี่ยว โอ้โห
เจ้าตั้งไม่เฝ้ามันเสียหรือได้ยังจังเลย มาตั้งครับจ้อยไพ่เลย
เสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง เจ้าขวัญยกเข้าไปเจ๊หน่วยมงไว้เรียบร้อยดี โอ้โห
มารับยาที่ช่อง8ด้วย
9-7เอาเสือไป เปิดหัว เอายก เจ้าหนุ่ยมงมาเจ๊หน่วยเปิดเจ้าขวัญยกเจ๊หน่วยปักเขาให้โดนเกี่ยวเอายังอยู่ โอ้โห7-9แล้วครับเจ้าขวัญเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปเจ๊หน่วยมงไว้เรียบร้อย
เสมาด้วยฝั่งนู้นนี่หว่า
9-7นะครับเอาเจ้าหนุ่ยเปิด ยกเข้ามาเจ้าหนุ่ยโมโห เจ้าขวัญเข้าไม่ทันนะครับ เอาเปิด เอายกเจ๊หน่วยมองไปโดนเกี่ยวเจ้าหนุ่ย เอาแล้วเจ้าหนุ่ยมองมาเจ้าขวัญเปิดเจ้าขวัญยก เจ้าหน่วยมองไปโดนเกี่ยวเอาแล้วป๋าหยัดยกเข้ามาเจ้าหนุ่ยมองวางหลังเจ้าหน่วยเปิดหัว ขวัญยกเข้าไปเจ้าหน่วยมองไปเรียบร้อย9-7เอาเสิร์ฟไป เปิดหนึ่ง เอายก เอามวงมาเรียบร้อย7-9นะครับ เอาเปิดหนึ่งเจ้าขวัญยกเข้าไปเจ๊หน่วยมงไปโดนเข่าเจ้าหน่วยเอาแล้วเจ้าหน่วยมงมาเอาโดน เรียบร้อยนะครับตอนนี้ไล่มาอีกหนึ่งแต้มเป็น8-9นะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ๊หน่วยเปิด เอายก เอามงเอามงไม่ข้าม9-9นะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ๊หน่วยเปิดหนึ่งเจ้าขวัญยกเข้าไปเอามง เรียบร้อยเอาแล้ว
มาเลย
สองรองสองรอง
เกิดมาเล่น
เล่นตั้งสอง
10-9นะครับ เอา ออก แล้วก็เจ้าหนุ่ยเสิร์ฟออกนะครับ ทักทายทั้ง23ท่านนะครับเราอยู่ใน เพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับอยู่ที่สนามปีนังคลองเตยนะครับ เป็นระหว่างป๋าหยัดจุฬากับเจ้าหนุ่ยนะครับฝั่งนี้เป็นเจ้าขวัญกับ เจ๊หน่วยบ่อนไก่ เอาเปิด เอายกเอาเจ้าหนุ่ยมงมาเจ๊หน่วยเปิดหัว เอายกเข้าไปเจ๊หน่วยมงไปป๋าหยัดเปิดป๋าหยัดยกเข้ามาเจ้าหนุ่ยมงมาโดนเกี่ยวโอ้โหยังอยู่ เปิด เอายก เอาแล้วเสียหายแน่นอนอยู่ที่เจ้าหน่วยปักเข้าให้เอาแล้ว ขึ้นแท่นนะครับตอนนี้ เอาฟาวเจ้าหนุ่ยนะครับ9-10นะครับ เปิด เอายก เอาหมวงมาโอ้โห FC ทุกท่านนะครับพอดีมีงานด่วนเข้ามานะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปนะครับโอ้โหขอโทษ FC ด้วยนะครับไลฟ์สดไม่จบนะครับ FC โดนเรียกไปทำงานด่วนนะครับ แอดมินโดนเรียกไปทำงานด่วนครับขออนุญาตตัดคลิปนะครับขอโทษ FC ทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับ